ไข่เจียวเหมือนจะสุกแล้วอ่ะ หอมมาแล้วอ่ะ
ทำมาแล้วปิดไฟปิด
เรา ใช่ เราเปิดดูไหมคะ
เปิดค่ะ
ดูซิสุกแล้วยังนะ อุ้ยไข่เจียวน้องอลิสสุกแล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อว่าโนดิเชฟค่ะ ข้อมันทำเชฟแครอทจะได้วิ่งหนี ได้ค่ะกินแครอทว้า มันจำไม่ได้ชอบ แม่สาวก็คือคาลิปสี ไข่ไก่
ใช่ค่ะ ไข่ไก่อยู่นี่ค่ะ
อันนี้เอาตักไข่
เดี๋ยวคุณแม่ตอกให้ดีกว่านะคะ
เห็นนะ
ตอก
ระวังแตก
ระวังแตกใช่ไหมคะ โอเค ตึ๊กตึ๊กตึ๊กว้า
ว้าว
ว นะ
งั้นแม่มีน้ำ
พี่นะ <laughs> โอเค ตีไข่ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวแม่ เอาให้ค่ะแม่ไข่รอให้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
โนริเดี๋ยวว่าค่ะมาไข่ค่ะเอาไข่แม่ค่ะ
ต้องใส่ซอสด้วยไหมคะ
ไม่ได้
อ๋อ ยังไม่ได้นะคะ
เอา
เชฟคนดีๆนะคะ ระวังไข่หก อันนี้ไว้เช็ดมือนะคะเชฟ เช็ดมือค่ะเชฟ <laughs> เก่งมากเลยค่ะเชฟ เชฟคนเบาๆนะคะเชฟ อ่ะเชฟ ใส่ซอสลงไปค่ะ
ใส่ที่ซอสค่ะ
ซอสแม็กกี้นะคะ
พอปะ
พอแล้วค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ <laughs> พอแล้วค่ะเชฟ <laughs> พอแล้วนะคะเชฟ เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ
ชิป
เอาคนค่ะ
คอน
โอ้หอมไหมคะ
ขำค่ะมันไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จเลย
อืม หอมยังคะ
มดแดงมด
ได้ที่ยัง โอ้ค่ะ ว้า
ข้าวสุ่ม
ไข่สีอะไรคะ
ว้าว ว้าว
<laughs> สูงไปไหมคะเชฟ
โอ้สวยและใสมากเลยค่ะ
ค่ะ
ว้า
น้องจะทำอะไรนะคะ ไข่เจียวไหมคะ
ว แม่
ค่ะ อยากเอาอะไรคะ ต้องใส่แครอทไหมคะ
แครอทค่ะ
โอเค แครอทเดี๋ยวให้คุณแม่หั่นให้นะคะ
ขันค่ะ
โอเค ชึบ
มันโนได้ จากน้ำค่ะน้องลิศทำแครอทเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องแกะเปลือกออกก่อนนะคะ
แม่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 เจ็บปวด
ใช่ค่ะ ต้องแกะเปลือกออกก่อนนะคะ อันนี้แม่ล้างมาแล้วนะคะ ล้างมาเรียบร้อยแล้ว น้องอลิสอยากกินไข่เจียวใส่แครอทใช่ไหมคะ
เสียงตมมา นั่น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 นะ ลายตักเหรอ
ใช่ค่ะ คุณแม่หั่นนะคะ
มีบ้านแครอทไหม
โอเคนะคะ แล้วเราก็ เดี๋ยวเราจะสับนะคะ ให้มันละเอียดนะคะ แล้วน้องอลิสจะได้เอาไปใส่ในไข่เจียวใช่ไหมคะ
ใส่ไข่เจียวแครอท
ใช่ค่ะ ไข่เจียวแครอท
มันร้อนอยู่
เสร็จแล้วค่ะน้องอลิส เดี๋ยวน้องอลิสเอาไปใส่ในไข่เจียวนะคะ
โอเค
หยิบใส่เลยลูก
อู้ว้า
ใส่เลยค่ะ
โนลิส
<laughs> คุณแม่น้องอลิสใส่แล้วลูก ใส่ ให้คุณแม่ช่วยไหมคะ
ชื่อ แม่ นี่โนลิส
โอเค <laughs> นี่ชื่อแม่ใช่ไหมคะ
กับ
อันนี้ชื่อน้องอลิสใช่ไหมคะ โอเคค่ะ <laughs> อ๋อสลับกันนะ น้องอยากเป็นคุณแม่
ข้าวสุก แต่กระไรแต่กระไรแต่กระไรเจ็บแครอท
ค่ะ ใส่แครอทไป
มาถามว่า นิ้วเจ็บ ก้าไป คุณ
คน <laughs> คนค่ะ น่าอร่อยไหมนะ
อะไรแต่งอะไร คน หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้ว ต้องใส่ผักด้วยไหมคะ
ผักค่ะ
เฮ้ยผักนะ
ผัก
เดี๋ยวคุณแม่หั่นผักให้นะคะ
ให้เราแล้วน้องหาแม่
อันนี้ใช่ไหมคะ
แม่พา
น้องอลิสอันนี้คือกวางตุ้ง
จานตุ้ง
ฮ่องเต้
ฮงเต้
มันคือผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ
ตรงนี้ชื่อแม่
อ๋อ โอเค เราสลับกัน คุณแม่คะ <laughs> เดี๋ยวน้องอลิสจะโชว์
คาโนลิส
โอเคค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณน้องอลิสทำให้นะคะ คุณแม่ โอเคไหมคะ
แล้วค่ะน้องลิส
โอเคค่ะ
นี่ค่ะแม่
จ้า
แม่ซ่อมแครอทให้
จ้า อันนี้เป็นผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ
เล็ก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 
เดี๋ยวเราจะมาหั่นกัน
แม่นะ พ่ออยากอาหารค่ะ เมื่อนี่ไข่ดาว
โอเค
ไข่ดาวแครอทสีเขียว
น้องอลิสอยากกินให้มันมีสีเขียวใช่ไหมคะ
แม่ต้องช่วยไข่
ไม่เป็นไรดีกว่ามีดมันจะคมนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่มีดของเล่นใช่ไหมคะ
โนดี
ถ้าจะเล่นต้องให้คุณแม่อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
นี่ นี่น้องลี
อ๋อโอเคโอเค
นี่แม่
ค่ะคุณแม่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวคุณแม่รอแป๊บนึงนะคะ
นี่น้องลีนี่ก็แม่
ได้ค่ะ คุณแม่รอน้องอลิสแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะกวางตุ้งฮ่องเต้เสร็จแล้วค่ะ
แม่จ๋า โอเค แม่เอาไว้ก็น่าใส่ผัก
ค่ะ ใส่ผักใช่ไหมคะ
โอเคนะ
เก่งมากเลยค่ะ
จิบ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  อู้น่าอร่อย
น่าอร่อยเนาะ
น่าจิบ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  จิบ
ว้าว มีสีเขียวด้วย
มีโอ้ยเขาก็ ใครขึ้น แครอทสีเขียวเป็นสีเขียวหกหกหกกัน
โอ้โห เราต้องทำยังไงต่อคะเชฟ เชฟคุณแม่
หมดแล้วค่ะ
ค่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วก็ต้องคนต่อใช่ไหมคะ
แม่เอาดีค่ะ
แม่น้องอยากเอาอะไรคะ
อยากเอานี่ค่ะ
อันนี้เหรอคะ อันนี้เขาเรียกว่ากระเทียมค่ะ
กระเทียมค่ะ
อันนี้ไว้ทำข้าวผัดกันดีกว่าไหม กระเทียม
ก็น้ำกระเทียมใส่ไข่ดาว
อ๋อ จะเอากระเทียมใส่ไปในไข่เจียวด้วยเหรอคะ น้องจะกินจริงๆเหรอ
ว้า
โอเคได้ค่ะ
ว
เดี๋ยวคุณแม่ทำให้ก็ได้ค่ะ
นี่ตัวสีมันอาหารสีเขียว
อันนี้เป็นกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเรา มาปอกกระเทียมก่อนน้องอลิส น้องอลิส
ดูสิ
น้องอลิสจ๋า นี่กระเทียมใช่ไหมคะ นี่ต้องปอกอย่างนี้นะคะลูก เราเอาเปลือกออกก่อนนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็หั่นนะคะ หั่น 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 โอ้โห กระเทียมค่ะน้องอลิส หั่นเสร็จแล้วก็สับ สับนะคะ
อาหารนี่ป้อนอาหารค่ะ กินไผ่
โอเคค่ะ เราสับกระเทียมเสร็จแล้วค่ะ
แม่แม่แม่ดูสิค่ะ
ค่ะ
มันคูณละลายมันจะ
น้ องอลิส
จี
เดี๋ยวคุณแม่ให้ดมดูว่ามันมีกลิ่นเป็นยังไง
มันจี หอม
หอมกระเทียมใช่ไหมคะ
หอมค่ะเดียวเอาใส่
ใส่เข้าไป
อันเล็ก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 
<laughs> นี่น้องอลิสใช่ไหมคะ น้องอลิส แล้วคนนี้คือแม่ส้มใช่ไหมคะ โอเค
พอแล้ว
พอแล้วคนค่ะ คนให้เข้ากัน
คน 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 นี่นะ อันนี้อาหาร หอม
หอมมากไหมคะ
หอมไข่ดาวเลย
ไข่เจียวไหมคะ
ไข่เจียวผัก
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา ทอดไข่เจียวกันเลยไหมคะ
ผัดค่ะแคพัดอม อพัดโคเจียว
ได้เลยค่ะเดี๋ยวค่ะ
ไข่เจียวตรงนี้ค่ะ
ต้องใช้กระทะใช่ไหมคะ
แล้วก็ไข่เจียว
แล้วเราก็ต้องใช้เตานะคะ
แม่ เปิดไข่เจียวด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะช่วยทอดให้นะคะ
แม่จะทอด
น้องอลิสหยิบกระทะให้คุณแม่หน่อยค่ะ
ใส่ลงไป ทับ
โอเคค่ะ
มา
แล้วเราก็วางกระทะลงบนเตานะคะ
แม่เล่นน้ำมันเชฟ
น้ำมันอยู่ไหนนะ
มานานโน่นนี่เอง
อันนี้ไหมคะน้ำมัน
น้ำมันนั้น
แล้วอันนี้อะไรคะ
สดเทศ
ซอสมะเขือเทศ โอเคค่ะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ
ว้า
ว้า
มีแม่มีใส่
ว โอเคค่ะ
มีแม่มีหลานมีโนลี
เราดูนะ เดี๋ยวถ้ามันร้อนนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ลงไปใช่ไหมคะ
มันไข่ตาม
ค่ะแล้วก็ตักใส่ลงไปค่ะ ว้าว
มันร้อนไหม
รอให้น้ำมันร้อนอีกนิดนึงนะคะ เอาใส่ลงไปเลยค่ะ ว้าว สวยจังเลย ไข่เจียวน้องอลิส
นี่ไข่เจียวนะ
จ้า ว้าว เก่งมาก
นี่ แม่ส้มมีโนลี
โอเคไข่เจียว ไข่เจียวแม่ส้ม อร่อยที่สุดเลย
มีโนลีมีแม่ส้มมีโนลีค่ะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ให้
น้องบีด
ค่ะ น้องอลิส
รอ
ได้เลยค่ะแม่ แม่ส้มใส่ไข่เจียวลงมาเลยนะคะ แม่ส้ม
แม่ส้ม
จ้า
แม่ไข่เต้าค่ะ
ไข่เจียวค่ะ ไม่ใช่ไข่ดาวค่ะ ไข่เจียว
ไข่เจียว
ไข่เจียวผักนะคะ
สายลม ไข่เจียวผัก
ใช่ค่ะ
พ่อช่วย แม่ช่วยเทหน่อย แม่ช่วย
โอเค เดี๋ยวน้องอลิสช่วยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ปิดฝาเนาะ
ค่ะ
เอ้า น้องอลิส ไข่เจียวเหมือนจะสุกแล้วอะ หอมมาแล้วอะ
ทำมาแล้วปิดไฟปิด
เรา ใช่ เราเปิดดูไหมคะ
เปิดค่ะ
ดูซิสุกแล้วยังนะ อุ้ย ไข่เจียวน้องอลิสสุกแล้ว ว้าว เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ไข่เจียว ไข่เจียว ปุ๊บ ดึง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 
โอ
ว้า
ใส่จาน
ว น่ากินจังเลย ว้าว มีผักด้วยหอมหอม
ร้อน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 
ร้อนเลยใช่ไหมคะ ทำเป็นอันเล็กแบบพิซซ่าเลยเนาะ ไข่เจียว โอเค ว้าว อุ๊ย น้องอลิส ไข่เจียวสุกแล้วค่ะ
สอดเทศค่ะสอดเทศ เอาอีกเอาอีก
เอาอีกใช่ไหมคะ
เอาอีก เอาอีก พ่อหิวไหม แล้วใส่จานพ่อหิว
อุ๊ยอีกอันนึงเขือเทศใช่ไหมคะ
นี่นนี่ของลิ้นนะ ไหนเนาะไหน
เสิร์ฟไหมคะ
เผือกค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีข้าวร้อนๆนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ตักข้าวให้นะคะ
อร่อย อร่อยมากชิ้นอร่อยกินไหม
โอเคค่ะ อันนี้คือข้าวนะคะ
เนี่ยหิวมากเลยค่ะ ตัก มันร้อน เห็นไหม
โอ้โห
ขับดูนะ
เอาใส่เยอะๆเลย น้องอลิสชอบใช่ไหมคะ
โอเค
ว้าว น่ากินจังเลยอ่ะ ขอคุณแม่หนึ่งอันได้ไหมอ่ะ
นี่ของ อันนี้ของพ่อสดเทศนี่ของนี่ของพ่อ
แล้วอันนี้ของใครอะคะ
นี่ของลิส
โอเค <laughs> คุณแม่อดเหรอคะวันนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีเหลืออีกเดี๋ยวคุณแม่ไปกินก็ได้
ไม่ได้นี่ของพ่อนี่ของลิส
โอเคค่ะ งั้นน้องอลิสกินข้าวเลยค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะว่าอร่อยไหมคะ อ๋อ <laughs>
อร่อย
เยี่ยมไหม
ยำ
ยัมมีไหมคะ
ยำ
เยี่ยมเลยค่ะ ไหนขอไลค์หน่อย ขอไลค์หน่อย เยี่ยมไหม
ยำกัดไว้ก็ไปเชฟโบราณเดิมก็ไปแล้วก็ไป
เยี่ยม <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง Alice Alan TV ด้วยนะคะ